ลา มันเป็นล้อมันเป็นลา
ขี่ได้ไหม
ได้ เป็นม้าผสมลา แต่ว่าเหมือนม้า แต่ว่าตัวเล็ก
ตัวเล็ก มาเขาเรียกมาแคะ
เรียกล่อ
มันตามน้องแก้มมาแล้วน่ะ ตัวไม่น่าจับเลยอ่ะ
ขนมันไม่ได้อาบน้ำ
ไม่น่าจับเลย ไม่มีอะไร น้องแก้มมันมา
เด็ดทีละใบเลยลูกแก้ม แก้มเด็ดทีละใบ
ถ้าเข้าไปข้างในมันจะไล่ก่อน
บะไรโอ้ยนี่น่ารักนี่ แกะเล็กนี่เพิ่งตัดขน
ตัดขนไปแล้ว
เออ น่ารักดีนะ
อันนี้ตัดผม
แก้มเด็ดทีละใบเอาให้ทีละอัน
น้องแก้มมันอยากกินนะลูก
ให้ทีละยอด
สวัสดีครับวันนี้บอกว่าสวัสดีครับไป
คือตัวเบ้ซื่อๆก็